ท่านไม่เข้าใจหรอก ท่านไม่มีทางเข้าใจ
ข้ารู้แต่ว่าหากเจ้าไม่ฟังอาจารย์ อาจารย์ก็เจอ
ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะขอตายเพื่อทดแทนบุญคุณ
เฮียผู้นี่หยุดนะ
ไม่ต้องไปฟังนางพร่ำแล้วเมี่ยงกุลถอยออกมา
ค่ะ
กีเหียวโพ ข้าจะถามเจ้าอีกครั้ง เจ้าจะฆ่าเอี้ยเซียวไหม
ศิษย์ขอโทษท่านอาจารย์ด้วย
เจ้า ศิษย์ทรยศ เจ้าอย่าอยู่อีกเลย
อาจารย์คะ ที่เฮียวผู้กล้าฝ่าฝืนคำสั่งท่าน ข้าคิดว่า คงเป็นเพราะลูกของนางแน่ค่ะ
กำจัดเผ่าพันธุ์มารร้ายให้สิ้นอย่าปล่อยให้เป็นภัย
ค่ะ
ค่ะ
ตามได้
เร็วเร็วเข้ามา
ไป
ไม่ได้เรื่องจริงๆเด็กคนเดียวยังจับไม่ได้
อาจารย์คะเขาว่าพวกเด็กนั่นคงหนีไปนอกหุบเขาแล้วล่ะค่ะ
ไม่ว่ามันจะหนีไปที่ไหนก็ห้ามปล่อยมันไปเด็ดขาดรีบตามไป
ค่ะ
ธนากี
ท่านแม่ ท่านแม่ท่านมานอนที่พื้นทำไมลุกขึ้นสิ
ธนากี ธนากีธนากีครับ
พี่บอกกี้ท่านแม่ไม่สนข้าแล้ว
ธนากี
ท่านแม่
ธนากี
ท่านแม่
บุคอย
ท่านแม่เลือดไหลเลยหน้าท่านหมดแล้วข้าจะช่วยเช็ดให้
ไม่ต้องหรอก ปุกยจ้า แม่ต้องไปแล้ว ต่อไป เจ้าอยู่คนเดียว ต้องเข้มแข็งมากๆนะ อย่าไ
ท่านอากีท่านอากี
ด้คิดแค้นใคร
ท่านแม่ ท่านไปไหนข้าก็จะไปด้วย
บอกกี้
ครับท่านอา
ข้ามีเรื่องอยากขอร้องเจ้า เจ้าเอาป้ายเหล็กศักดิ์สิทธิ์อันเนี้ย กับปุกยี่ ไปที่ยอดเขาลืมเลือน ไปหาพ่อของนางเอี้ยเซียว
ท่านแม่ ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น
บุกยี่อย่าดื้อสิลูก เดี๋ยวแม่โกรธนะ
ท่านอาวางใจเถอะครับข้าจะพาน้องปูหุยไปส่งเองครับ
ฝากบอกพ่อนางด้วย ว่าข้าไม่เสียใจ ไม่เคยคิดเสียใจเลย ไม่เคยเลย
ฮะ
ท่านแม่
ท่านอากีท่านอากีครับ
แม่
ท่านอากี
ท่านแม่
ท่านอากีครับ
ท่านแม่ ท่านแม่
มา ไปเถอะ นั่งนี่ก่อนนะข้าจะไปตักน้ำให้กินน่ะ กินน้ำก่อนสิ
ขอบคุณค่ะ
กินนี่ซะนะ ขี่หลังข้าดีกว่านะ
ไม่เป็นไรข้าเดินไหว
ไปทางโน้นเถอะ อะไรจะเป็นอะไรไปอะฮะ
เมื่อกี้ข้าเห็นตรงนั้นมี
ไม่เห็นมีอะไรเลยจะอย่าหลอกข้าสิพวกเรารีบไปยอดเขาลืมเลือนกันดีกว่านะ อ๋อ มา อึ๊บ โอ้ ยอดเขาลืมเลือนใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ย อะไรเหรอมีอะไรอ่ะ หืมมีอะไร
ตรงนั้นน่ากลัวน่ากลัวจังเลย
ไหน เจ้าหลอกข้าอีกแล้วนะ
แต่ข้าเห็นจริงๆนะ
รีบไปตามหาพ่อเจ้าก่อนดีกว่านะไป เฮ้ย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 
ไม่ช่างน่ากินสันนี่กระไร
นี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จะเป็นคนหรือเป็นผีกันแน่เนี่ยฮะ
ข้าไม่ใช่คนแล้วก็ไม่ใช่ผีข้าเป็นค้างคาวเลือด เนี่ยก็จะดูดเลือดเจ้าเฮ้ยเจ้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ค้างคาวเฒ่าไม่เจอกัน10 ปีจะมายอดเขาลืมเลือนทำไมฮะ
เอียเซียวจ๋าแหม